ต้องเอาทองไปจำนำเคยหนักสุดก็คือต้องขายรถเพื่อที่ว่าจะได้เอาเงินน่ะไปจ่ายเงินเดือนพนักงานพอ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าคนสำเร็จโชคดี และก็คิดว่าคุณไม่ได้โชคดีเหมือนคนสำเร็จเหล่านั้นโค้ชยูริอยากให้คุณฟังเรื่องนี้ค่ะโค้ชยูริเกิดในครอบครัวที่ธรรมดามากเลยนะพูดได้ว่าแทบจะเรียกว่าเกิดในสลัมก็ได้นะคะเพราะว่าบ้านที่เกิดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสลัมพ่อแม่ของโค้ชยูริก็ไม่ได้มีฐานะค่ะพ่อเป็นเซลล์ส่วนแม่ก็ทำร้านเสริมสวยนะตั้งแต่เด็กเนี่ยชีวิตไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าพอมีพอกินหรือมีอันจะกินเลยด้วยซ้ำเพราะไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ขอเงินที่บ้านก็จะได้ยินคำคำนี้ว่าเรามีเงินไม่พอหรือว่าเราไม่มีเงินโค้ชโตขึ้นมาด้วยความรู้สึกอิจฉาคนที่เขาร่ำรวยคนที่เขามีเงินเราก็คิดว่าคอยดูนะวันหนึ่งฉันจะต้องมีเงินให้ได้เวลาที่เห็นคนรวยนะคะก็จะรู้สึกว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาก็แค่โชคดีและฉันเองอ่ะก็ไม่ได้โชคดีเหมือนเขาฉันเลยต้องอยู่ในสภาพแบบนี้จนวันหนึ่งที่โค้ชเริ่มทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะแล้วก็เริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเองตอนนั้นน่ะจำได้เลยอะว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่ได้ง่ายหรือมันไม่ได้ใช้โชคอย่างที่เคยคิดมีหลายครั้งที่ชีวิตต้องผ่านความยากลำบากเคยถึงขนาดต้องเอาทองไปจำนำตอนนั้นเนี่ยอายมากเพราะว่าในชีวิตนะก็ยังไม่เคยเข้าโรงรับจำนำสักทีแต่ก็ต้องทำเพื่อให้อยู่รอดเคยหนักสุดก็คือต้องขายรถเพื่อที่ว่าจะได้เอาเงินน่ะไปจ่ายเงินเดือนพนักงานพอเคยทั้งท้อทั้งเสียใจแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆตอนนั้นเป็นพนักงานประจำก็ดีอยู่แล้วเพราะที่ผ่านมาทั้งถูกโกงถูกยักยอกเงินถูกพนักงานขโมยของไปขายถูกแยกธุรกิจแบ่งออกไปจนบางครั้งเนี่ยท้อจนแบบไม่อยากจะทำอีกต่อไปแล้วจนกระทั่งโค้ชเองก็เริ่มตามหาความหมายของการทำธุรกิจของการสร้างเนื้อสร้างตัวว่ามันมีประโยชน์อะไรและมันให้ประโยชน์อะไรให้กับทั้งเราแล้วก็คนอื่นโค้ชได้คำตอบนะคะจากการที่โค้ชไปเรียนรู้โค้ชมี mentor นะทั้งในประเทศสิงคโปร์ทั้งประเทศเยอรมันแล้วก็ที่ประเทศไทยนะคะโค้ชไปเสาะหาไปแสวงหาหนทางนะหรือว่าไปหาวิธีการที่จะทำให้โค้ชเนี่ยทั้งสำเร็จแล้วก็มีความสุขแล้วก็ให้คุณค่ากับผู้คนค่ะแต่ด้วยการที่โค้ชมี mentor ทั้งทางธุรกิจทั้งทางความคิดนะคะทำให้โค้ชพบคำตอบของชีวิตจนทำให้โค้ชสามารถสร้างยอดขายปัจจุบันนี้มากกว่า100ล้านบาทบอกเลยว่ามาถึงทุกวันนี้ไม่มีคำว่าฟลุกไม่มีคำว่าโชคดีมีแต่คำว่าโค้ชมุ่งมั่นโค้ชตั้งใจ และโค้ชเห็นภาพความสำเร็จของตัวเองชัดเจน วันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ โค้ชอยากฝากคำกล่าวคำนี้เอาไว้นะคะ ให้คุณได้คิดค่ะ คำกล่าวนั้นก็คือ ไม่มีหรอกคนที่ล้มเหลว สุดท้ายแล้วมีแค่คนที่ล้มเลิกเท่านั้นเอง ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่อยากล้มเหลวนะ อย่าล้มเลิกค่ะ ถ้าคุณไม่ล้มเลิก และคุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะตามหาความสำเร็จจริง โค้ชเชื่อว่าคุณจะสามารถประสบความสำเร็จ สร้างเนื้อสร้างตัว มีธุรกิจที่มั่นคงอย่างโค้ชได้แน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะ ถ้าคุณอยากสำเร็จในธุรกิจ อยากเติบโตไปได้ไวนะคะ ในธุรกิจออนไลน์นะ โค้ชยูริมี mentor program นะคะ ที่โค้ชยูริเป็นพี่เลี้ยงคอยจับมือคุณ คอยแนะนำคุณนะคะ ให้คุณสำเร็จได้นะ ในโลกออนไลน์นะคะ mentor program โค้ชยูริมีแบบทั้ง 1 เดือน แล้วก็แบบ 3 เดือนค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักมาได้ที่ Line @coachyuri ค่ะ